ชีวิตปัจจุบันของไผ่พงศธรค่ะ เป็นนักร้องขวัญใจชาวรากหญ้าอีกคนหนึ่งเลยค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งหน้าหวานอย่างไผ่พงศธรเจ้าของฉายาหนุ่มตามฝันจากบ้านไกลต้องบอกว่าหนุ่มไผ่เองเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะในวงการ อีกทั้งยังมีแฟนคลับทั่วทั้งประเทศด้วยแหละค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าเจ้าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูมากๆ และก็บทเพลงที่ออกมาแต่ละเพลงเนี่ยดังจริงๆค่ะ ล่าสุดมีมติให้กลับมาเปิดร้านและสามารถนั่งทานอาหารได้ที่ร้านแล้วแหละค่ะ เลยออกมาโชว์ฝีมือในการทำอาหารด้วยตัวเองเลย พร้อมทั้งระบุข้อความว่าฝนตกเบิดมือเลยกลับจากทำบุญแวะประจำการที่ร้านคนบ้านเดียวกันครับ จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะ